มีผัวแก่ต้องมันดูแลให้ถูกต้อง มันละครับ ประคองอย่าให้มองหม่นใจ คอยมันดูแล ว่าผัวแก่ต้องการ อะไร เธอทำได้ไหม ถ้าทำได้ให้ล้านหนึ่ง มีผัวแก่จะไปแย่แส คลำใคร มีเงินทองให้ใช้ จะสุขสบายสุดซึ้ง บ้านและรถยนต์ไม่น่ามน อย่าคำหนึ่ง ดูแลให้ทั่วถึง อย่าบึงตึงขึงขัดใจ ยามจะนอนต้องอดอ่อน แอบอิงต้องสำออยอ้อยอิงให้ป่าได้ยิน อุ่นไอ คอยบีบคอยนวดยามป่าปวดทั่วไป อยู่รวมเลียงเคียงกายหัวใจวายก็ไม่สน มีผัวแก่ต้องมันดูแล หน่อยนะจ๊ะ แก่ใจดีมีสัจจะจะได้เลยลา
เวอร์ชัน สรุปเวอร์ชันนี้ดัง
นะนะ ดูแลให้ดีอย่างน้อย100
เป๊ะเลย
ปีก็วายชน เงินทองมีมากล้นยกให้หน้ามนคน เอาไปเลย แค่นี้แหละ แกอย่างป่าเนี่ยแกมีพลัง แถมก็ตัง